มาครับสหายหงแดงไปว่ากันต่อที่บอลถ้วยของเรากันดีกว่าในศึกยูโรปาลีกแมตช์ที่สองนะครับผมในกลุ่ม E ของเรานัดนี้เราจะเปิดบ้านรับกันมาเยือนของ ยูนิยงแซงกิลุสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับชื่ออ่านยากชีพ ก็นัดนี้นะครับเรา จะเปิดบ้านรับทีมมาเยือนจาก ลีกเบลเยียมนะครับผมก็ไม่รู้จักต้องบอกตรงๆเลยว่าไม่รู้จักชื่อก็ไม่รู้จักนักเตะแต่ละคนเปิดไปอ่านไม่รู้จักคนใครกันวะ ไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่ามันคือใครก็ไม่รู้นะครับ ก็นัดนี้นะครับผมก็ต้อง ยกเรื่องดราม่าออกจากใจของเราให้ได้นะผมแล้วมาโฟกัสกับนัดต่อๆไปกันให้ได้นะครับผมในนัดนี้ก็สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วนะผมที่คาดเดาไว้นะครับผมก็ประตูก็คงเป็นทางด้านคาริเฮอร์แน่นอนนะครับผมส่วนเซนเตอร์คู่ผมมองไปว่าน่าจะเป็นโกนาเต้จับคู่กับทางด้านโจเดลคอนซ่านะครับผมส่วนแบ็กสองข้างเนี่ยเป็นทางด้านเทนอเล็กซานเดอร์อาโนมีสิทธิ์ที่จะมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมรับหน้าที่ในแมตช์นี้นะครับผมเพื่อเรียกความฟิตนะครับผมในแมตช์ต่อๆไปที่เราจะไปเจอไบรตันนะครับผมในเกมลีกก็ส่วนแบ็กซ้ายเป็นคอตตาซิมิคาสส่วนกลางสามคนเนี่ยผมมองว่าเป็นเคอร์ติสโจนแน่นอนนะครับผมคิดว่าเพราะว่า เกมล่าสุดกับสเปอร์เนี่ยเจ้าตัวโดนใบแดงออกไปในช่วงน่าจะนาทีที่ยี่สิบหกนะครับผมคิดว่าน่าจะกำลังกำลังเปรี้ยวเลยครับผมใช้ว่ากำลังเปรี้ยวทีนเลยนะครับผมเพราะว่ายังอยากลงเล่นแน่นอนคล็อปน่าจะต้องเข็นลงไปเล่นต่อนะครับเพราะว่าโดนแบนสามนัดเนี่ยยังไงบอลถ้วยก็ต้องได้เล่นแน่นอนนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยมองว่าเป็นเอนโดหรือเปล่าหรือว่าไบซิติดไม่รู้ว่าฟิตขนาดไหนนะครับผมแต่มองไปถึงเอนโดก่อนส่วนฝั่งขวาเนี่ยอาจจะเป็นไลอันกาเวนเบิร์กนะครับผม ส่วนหน้าสามตัวเนี่ยคงจะส่งพวกดาวรุ่งอย่างเบนโดกแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นดาวินนูนเยสได้ออกก่อนนะครับผมเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเหมือนจะโดนส่งตัวลงมาแต่ด้วยที่ว่าเราเหลือแค่เก้าคนเนี่ยมันไม่สามารถส่งแนวรุกลงมาได้แล้วนะผมเจนคอปก็เลยเลือกซื้อเกมรับมีรับหมดเลยนะผมยืนแบบ แทบจะยืน ห้า สาม ศูนย์หรืออะไรทักอย่างเนี่ยคือไม่มีเลยครับรับเต็มตัวนะครับผมส่วนซ้ายมือเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเดียโก้โจต้านะครับผมดิอาซน่าจะได้พักไปก่อนในเกมนี้นะครับ ว่านัดล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ลงไปแค่แป๊บเดียวเองนะครับผมลงมาโดนสองเหลืองแดงไปเรียบร้อยทอบอไหนก็ไม่รู้นะครับผม ส่วนทีมเยือนใครเจ็บใครลงใครเก่งใครแจ๋วไม่รู้เลยครับผมบอกตรงๆว่าไม่รู้มันคือใครก็ไม่รู้ทีมนี้นะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับจะกลับไปเตะกันในรอบดึกอีกแล้วนะครับผมหรือว่าเช้าวันศุกร์นะครับผมหรือว่าคืนวันพฤหัสนี้ตีสองนะครับวันนี้น่าจะถ่ายช่อง บี อิน สาม หรือเปล่านะครับอของยูโรปาลีก ครับในเกมเกมนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าดูแล้วชื่อชั้นเราเนี่ยเหนือกันเยอะแน่นอน แล้วก็เล่นในบ้านด้วย แล้วก็น่าจะอัดอั้นพอสมควรคงจะส่งชุดประมาณนี้ลงไปก่อนนะครับผมถ้ารูปเกมไม่ดีขึ้นหรือไงก็คงจะช่วงท้ายคิดว่าน่าจะส่งตัวจริงลงมานะครับผมในช่วงสัก สิบยี่สิบ นาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยครับผมลงมาเรียกความฟิตก่อนที่จะไปเล่นในเกมลีกอีกทีนึงครับผมก็คิดว่าเกมนี้น่าจะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับผมคิดว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแมตช์ที่สองในยูโรปาลีกของเรานะครับผมรอติดตามได้เลยเวลาตีสองคืนนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะ